ตอนนี้จะบอกลูกน้องได้หรือยัง ทำไมไม่อยากกลับบ้าน
ลูกพี่โดนแม่จ๋าตีก็ยังเจ็บอยู่เลย
ก็เราคงทำผิดมาละสิ
ลูกพี่ปาหุ่นยนต์ของลุงเจือทิ้ง และไล่ลุงเจือกลับบ้านไป
งั้นก็สมควรถูกตีแล้ว ทำตัวเกเรไม่น่ารักขนาดเนี้ย
ก็แม่จ๋าจะแต่งงานกับลุงเจือแต่ลูกพี่ไม่อยากได้ลุงเจือเป็นพ่อนี่นา
แม่จ๋าจะแต่งกับใครนะ
ลุงเจือลูกพี่ไม่ยอมแม่จ๋าเลยตีลูกพี่แม่จ๋าไม่รักลูกตัวเองแต่รักลุงเจือมากกว่า ลูกน้องเป็นอะไรครับ
โกรธ
กดลูกพี่เหรอครับ
ไม่ชอบเด็กดื้อหนีออกจากบ้าน
ลูกพี่ผิดไปแล้วลูกน้องอย่ากดลูกพี่เลยนะแม่จ๋าก็ไม่รักลูกพี่แล้ว ลูกพี่เหลือแต่ลูกน้องคนเดียว
ที่โกรธเนี่ยก็เพราะเป็นห่วง ลูกพี่อายุแค่6 ขวบเอง ดูมือสิ นี่ มือเล็กกว่าลุงตั้งเยอะ งั้นอันนี้ ตัวก็แค่เนี้ย สูงยังไม่เท่าลุงเลย เขาถึงเรียกว่าเด็กไง และเด็กก็ยังทำเองบางอย่างไม่ได้ เช่นไปไหนคนเดียว โจรมันขโมยเงินลูกพี่เนี่ย แล้วถ้ามันทำร้ายล่ะ หรือจับตัวลูกพี่ไปล่ะ หรือว่าถ้าเกิดหลงทางแล้วเดินข้ามถนนรถชนล่ะ
ลูกพี่ก็จะไม่ได้เจอลูกน้องอีก
ลูกน้องก็คงเสียใจร้องไห้ตายเลย
ลูกพี่จะไม่ทำแบบนี้อีกลูกพี่ไม่อยากให้ลูกน้องร้องไห้
สัญญาก่อน
อุ๊ยหิวอีกแล้ว
กินจุจริงตัวแค่นี้ฮะ ขืนมาอยู่ด้วยกันนะหมดตัวแน่เลย
ลูกพี่รวยมีเงินตั้งหลายบาทจ่ายให้ก็ได้
อ่ะจ่ายมา
เงินอยู่ที่กระปุกออมสินที่บ้านครับ
เฮีย ว่าแล้ว งั้นวันนี้ให้ติดไว้ก่อนแล้วกัน แต่มีแค่บะหมี่นะก็ กินง่ายๆไปก่อนแล้วกัน
ใส่ไข่หนึ่งใบด้วยนะครับ
โลภไป ไม่มี
คลิกรูปซ้ายล่างเพื่อมาดูซีรีส์เรื่องนี้ต่อได้ที่วิว และอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดอะไรดีๆจากเรานะคะ